ฝึกรักตัวเองให้มากๆ ผมเคยเล่นแบบ พวกคุณก็น่าจะเคยเคยเล่นกันมาบ้าง อันนี้ถ้าได้ยินเสียงผมนะครับ คุณลองหลับตานึกดูดีๆ อันนี้ผมใบ้มาขนาดนี้คุณน่าจะตอบได้กันบ้างแหละ ในเกมเนี่ยเขาบอกให้หลับตาห้าวินาทีครับ แล้วนึกชื่อคนที่แบบว่า คุณรักมากที่สุดสามคน ผมนับหนึ่งถึงห้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีชื่อยังฮะ ผมคิดเร็วมากเลยนะ ผมจำได้เลยครั้งแรกที่ผมเล่นเกมนี้คือคนแรกคือแม่ คนที่สองคือภรรยา คนที่สามคือเป็นหน้าพี่สาวคนโตกับหน้าลูกเนี่ยแวบเข้ามาพร้อมกัน แล้วเขาก็ถามผมว่า มีชื่อตัวเองอยู่ในนั้นหรือเปล่าครับ ผมแบบอ๋อ my god รักตัวเองเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ เขาบอกว่าทำให้ได้ ใส่ชื่อตัวเองลงไปให้ได้ ตอนแรกผมฟังแล้วก็เออขนลุกดีว่าเอออ๋อ ไม่เคยรักตัวเองเลยนี่หว่า หลังจากนั้นไม่เคย ไม่เกินนะ ไม่เกินประมาณแบบสองอาทิตย์อะผมก็ไปเล่นอีก เขาบอกให้เวลาผมสิบวิ คราวนี้ไม่ใช่ห้าวิแล้ว ให้นึกชื่อคนที่รักสามคนขึ้นมา ผมก็นึกแม่ คราวนี้คนที่สองเป็นลูกสองอาทิตย์นะ คนที่สามเป็นภรรยา อ่ะ พอครบสิบวิเขาบอก มีชื่อตัวเองอยู่ในนั้นไหมผมแบบอะไรวะเนี่ยทำไมลืมได้วะ คือขนาดผม take care ใจผมขนาดเนี้ย ผมไม่ให้ใครเข้ามาเหยียบย่ำไม่ให้ใครเข้ามายุ่ง ไม่ให้ใครทำให้ผมเสียจุดยืนขนาดเนี้ย ผมยังยังลืมที่แบบ ลืมที่จะรักตัวเองไปเลย นี่คือ New Year New You ของผมในปีนี้ด้วยนะ คือผมจะใส่ชื่อตัวเองลงไป เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนให้เมื่อไหร่ก็ตามที่คนถามคำถามเนี้ย ผมจะใส่ชื่อตัวเองไปให้ได้ โดยที่ไม่ลืมว่า เฮ้ย ผมรักตัวเองนะ เพราะการที่คุณรักตัวเองได้เนี่ย คุณจะเริ่มรักคนอื่นเป็น ทุกวันนี้คุณจะใช้คำว่ารักได้ไหมผมผมไม่รู้ แต่ที่เขาบอกกันมาเนี่ยก็คือ ถ้าคุณยังรักตัวเองไม่ได้ คุณก็รักคนอื่นไม่ได้นะครับ
忘不了，忘不了，忘不了你的泪，忘不了你的笑，忘不了叶落的惆怅，也忘不了那花开的烦恼。